ครับสำหรับหลักสูตรปริญญาโทของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับมีชื่อว่า Computing นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาตินะครับหลักสูตรนี้เนี่ยเราจะเน้นด้วยกัน 3 ด้านนะครับเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีนะครับในด้านแรกเนี่ยเกี่ยวข้องกับ Data Science แล้วก็ Artificial Intelligence นะครับหรือที่เรียกว่า AI นั่นเองนะครับในงานวิจัยทางด้านนี้เนี่ยเราจะมุ่งเน้นการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากสถานประกอบการจริงๆนะครับก็คือธุรกิจภายในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับนำมาใช้ในการทำนายหรือการวางแผนในธุรกิจนะครับส่วนด้านที่ 2 นี่เกี่ยวข้องกับ Software Engineering แล้วก็มัลติมีเดียนะครับในด้านนี้เนี่ยก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับการทำเกมการทำสื่อดิจิตอลต่างๆนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเกี่ยวข้องกับระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็การสื่อสารนะครับหรือเรียกว่า Computer System and Communication นะครับตัวงานวิจัยทางด้านนี้เนี่ยเราจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับภายในเครือข่ายนะครับวิเคราะห์ข้อมูลรวมถึงความปลอดภัยทางด้านเครือข่ายรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆในปัจจุบันอย่างเช่นพวกบล็อกเชนนะครับระบบ IoT นะครับแล้วก็ข้อมูลด้านสุขภาพรวมถึงการบริหารจัดการทางด้านธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับ อยากเรียนคอมต้องวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ครับ